การละครั้งหนึ่งมีหนุ่มน้อยนักกีฬาที่หลงรักในความสำเร็จ การชนะคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขา และความสำเร็จถูกวัดด้วยชัยชนะเท่านั้น ทุกปีในหมู่บ้านเล็กๆของเขา จะมีการแข่งขันวิ่ง เด็กน้อยกำลังเตรียมตัวที่จะลงแข่งวิ่งกับเด็กชายอีกสองคน มีผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันเพื่อชมการแข่งขันในครั้งนั้น ในฝูงชนนั้นยังมีชายชรานักปราชญ์ของหมู่บ้านอยู่ด้วย มันเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นมาก แต่สุดท้ายเด็กน้อยก็สามารถข้ามเส้นชัยชนะเป็นคนแรก ชาวบ้านยืนขึ้น ปรบมือ และเชียร์เสียงดังให้กับเด็กน้อยคนนั้น แต่ชายชรานักปราชญ์ยังคงนิ่งและสงบ ไม่แสดงความรู้สึกใดๆ เด็กน้อยรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก และการแข่งขันครั้งที่สองก็กำลังจะเริ่มขึ้น มีผู้สมัครใหม่อีกสองคนที่จะแข่งกับเด็กน้อยคนนั้น การแข่งขันก็ได้เริ่มขึ้น และแน่นอนเด็กน้อยเป็นคนแรกที่ข้ามเส้นชัยชนะอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ชาวบ้านยืนขึ้นปรบมือส่งเสียงเชียร์ดังยิ่งขึ้นให้กับเด็กน้อย นักปราชญ์ยังคงนิ่งและสงบ ไม่แสดงความรู้สึกใดๆ อย่างไรก็ตาม เด็กน้อยรู้สึกภาคภูมิใจในชัยชนะของตัวเองมาก เด็กน้อยตะโกนเสียงดังออกมาว่า ผมอยากแข่งอีกครั้งหนึ่ง ใครอยากแข่งกับผมบ้าง ใครอยากแข่งกับผมบ้าง ชายชรานักปราชญ์ได้ก้าวออกมาข้างหน้า และแนะนำผู้สมัครใหม่อีกสองคน คนแรกเป็นหญิงชราตัวเล็กๆ คนที่สองเป็นชายตาบอด เด็กน้อยมองไปที่ผู้แข่งและพูดว่า นี่มันคืออะไร นี่มันไม่ใช่การแข่งขัน นักปราชญ์กล่าวว่าได้เวลาแข่งแล้ว และการแข่งขันก็ได้เริ่มขึ้น เด็กน้อยผู้รักชัยชนะได้ออกแรงวิ่งเต็มที่ และเป็นผู้เข้าเส้นชัยชนะแต่เพียงผู้เดียว ผู้สมัครอีกสองคนยังคงยืนอยู่บนเส้นเริ่มต้น เด็กน้อยยกมือขึ้นด้วยความภาคภูมิใจ เฉลิมฉลองความสำเร็จของตัวเอง แต่ในคราวนี้ ชาวบ้านไม่ได้แสดงความชื่นชมใดๆต่อเด็กน้อยเลย เด็กน้อยแสดงความสับสน เขาถามชายชรานักปราชญ์ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมผู้คนไม่มีความสุขกับความสำเร็จของเขา แข่งอีกครั้งตอบนักปราชญ์แต่ครั้งนี้จงจบการแข่งขันด้วยกัน เด็กน้อยหยุดคิด และตัดสินใจทำตาม จากนั้นเขาก็ก้าวเข้าไปยืนระหว่างชายตาบอดและหญิงชราตัวเล็กๆ เด็กน้อยจับมือพวกเขา และการแข่งขันก็ได้เริ่มต้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เด็กน้อยได้เดินช้าๆ ช่วยทั้งชายตาบอดและหญิงชราตัวเล็กๆ ข้ามเส้นชัยชนะไปด้วยกัน ชาวบ้านยืนขึ้น และส่งเสียงเชียร์ดังกว่าทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา ชายชรานักปราชญ์มองเด็กชายด้วยรอยยิ้ม และความภาคภูมิใจ เด็กชายรู้สึกดี และในเวลาเดียวกันรู้สึกสับสน เขาถามนักปราชญ์ว่า ผมไม่เข้าใจ ชาวบ้านส่งเสียงเชียร์ให้กับใคร การแข่งขันครั้งนี้ผมไม่ได้ชนะ นักปราชญ์มองไปที่เด็กน้อย วางมือบนไหล่ของเขา และตอบอย่างเงียบๆว่าเด็กน้อย ชัยชนะของเธอในการแข่งครั้งนี้ ยิ่งใหญ่กว่าการแข่งขันทุกครั้งที่ผ่านมา และการแข่งขันในครั้งนี้ ชาวบ้านไม่ได้ส่งเสียงเชียร์ให้ผู้ชนะใดๆ หลังจากฟังเรื่องเล่าของเด็กน้อยคนนี้คำถามสำคัญที่คุณควรถามตัวเองคือ คุณกำลังแข่งเพื่ออะไร คุณมีใครในทีมของคุณบ้าง คุณเคยช่วยใครที่อ่อนแอกว่าคุณหรือเปล่า หากคุณเป็นคนเดียวที่ชนะการแข่งขันทุกครั้ง ในสุดท้ายจะไม่มีใครเหลือที่จะเชียร์คุณเลย เพราะสุดท้ายจำนวนครั้งที่คุณชนะ อาจมีความหมายน้อยกว่าจำนวนคนที่คุณช่วยในการแข่งขัน ที่เรียกกันว่าชีวิต ขอบคุณที่ติดตาม kitpositive ส่งพลังบวกให้กับสังคม